เอาน้องหมาไปซักเนาะเหม็นละ อะ ขอ น้องหมาไปซักนะเหม็นๆนะลูกนะ โอ้ยทำไมล่ะ มันเหม็นแล้วพอไปซักให้มันดำแล้วเนี่ยมา มาเอาเร็วเร็วเร็ว มา มา แป๊บเดียวซักแป๊บเดียวก็แห้ง โอ้ อะไรโอ้ข้ามหนีแล้วนะข้ามหนีแล้วนะเอ้าข้ามหนีทำไม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวซื้อน้องเป็ดให้ใหม่ ซื้อตุ๊กตาให้ใหม่ไหม ไปซื้อตุ๊กตาให้ใหม่เอาไหมมา มา มา ขอมาเอาไปซักก่อนมา เอาน้องหมาเหม็นนะดำปิ๊ดปีเลยโอ้โห โหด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 สายโหดมาเองครับสายโหดมาเองครับ สายโหดมาเองครับ อะไรจะห่วงแท้ รักแรงเนาะ ถ้าอยู่กับน้องมากี่ปีแล้วเนี่ยน้องหมาเน่าเนี่ยฮะ โอเคโอเคไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละพอพอ